สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ 21 กรกฎาคมกันตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:45 ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยก็คือกราฟของทองคำโคเมกตอนนี้ก็คืออยู่ตรงบริเวณ 3,359.8 นั่นเองนะ ก็เขาก็คือพยายามขึ้นมายืนเหนือ 3,356.4 ซึ่งตอนนี้จุดวัดใจของทองคำโคเมกก็คือ 3,356.4 นั่นเอง หากเขายืนเหนือได้ก็ยังมีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 3,356.4 ยืนไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสลงมาทดสอบบริเวณ 3,320 จนถึงประมาณ 3,260 นั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็คือเป็นราคาน้ำมัน WTI น้ำมัน WTI เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 66.46 นะ แต่ไม่สามารถยืนเหนือได้เขามาทำปิดแถวบริเวณต่ำกว่า 66.46 และณตอนนี้เขาอยู่บริเวณ 66.12 ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าวันนี้เขาจะสามารถขึ้นไปยืนเหนือ 66.46 ได้ไหม เพราะหากยืนเหนือไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอมาตีฟิโบนัชชีให้ใหม่อีกทีนะครับ วันนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น BTC USDT ที่อัปเดตกันไปเมื่อคืนว่าหากเขาไม่สามารถยืนเหนือ 117,800 ได้เนี่ย เขาอาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณ 116,500 ซึ่งเมื่อเช้านี้เขาก็ย่อลงมาทดสอบแล้วนะ ตอนนี้จุดวัดใจของ BTC USDT ก็คืออยู่แถวบริเวณ 116,500 นั่นเอง หากยืนได้ก็มีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 116,500 ยืนไม่ได้ก็อาจจะย่อลงมาด้านล่างนะ แถวบริเวณ 114,000 จนถึงแถว 110,000 นั่นเอง ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟ SET Index บ้านเรานั่นเองนะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย SET Index ก็ปิดแถวบริเวณ 1,206.58 จุดนั่นเอง ซึ่งสามารถยืนเหนือบริเวณเส้นฟีโบ 161.8% ได้ ก็คือแถวบริเวณ 1,201 จุดนั่นเอง วันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่า SET Index จะสามารถยืนบริเวณ 1,200 จุดได้ไหม เพราะหากเขายืนได้ก็ยังมีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,220 1,200 ถึง 1,250 ได้ แต่หากบริเวณ 1,200 เขายืนไม่ได้อาจจะย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ 1,160 จนถึงประมาณ 1,150 ได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย